แต่ผมสรุปอีกครั้งนะครับ Hype เป็นบริษัทคนไทยครับที่อยากจะขายสินค้าไทยไปทั่วโลก Hype เป็นบริษัทคนไทยครับที่อยากจะให้คนไทยเป็นต้นสายจริงๆสักทีหนึ่ง ไม่ใช่ต้นสายแบบมาสมัครเฉยๆนะครับต้นสายเราจะเปิดต่างประเทศให้ มีบริษัทขายตรงคนไทยไหมครับที่เคยเปิดไปอเมริกาได้มีไหมครับ ยังไม่มีนั้นขอให้ลองสักครั้งหนึ่ง ลองสักครั้งหนึ่งให้เป็นที่โจทย์ขานก่อนที่ผมเองก็จะไม่มีแรงทำต่ออายุก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ จริงๆนี่เป็นอายุที่ผมถือว่ากำไรแล้วนะตอนเด็กๆผมมักจะเชื่อว่าผมจะตายอายุ60ครับ จริงๆครับเพราะที่บ้านผมส่วนใหญ่ พ่อแม่พี่น้องผมจะอายุประมาณนี้ครับประมาณ60แล้วก็เสียชีวิตกันไปโชคดีนี่ผมได้กำไรมาหลายปีแล้ว ผมได้กำไรมาหลายปีแล้วนะครับเพราะผมถือเป็นกำไรชีวิตแล้วในเมื่อพอเรารู้สึกเป็นกำไรเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้สึกว่าอยากได้แล้ว เพราะเรากำไรเต็มที่ เพราะฉะนั้นผมเปิดหัวใจท่านดูไม่ได้ว่า เราคิดอะไรกับเรื่องนี้อยากให้ทุกท่านอยู่กับผมและพิสูจน์ไปเรื่อยๆว่าไฮ จะเปิดต้นไม้อีกกิ่งหนึ่งไหมเพื่อบริษัทมีเงินเยอะขึ้น ผมตอบตอนนี้เลยนะครับไม่ทำแน่ๆเราจะทำแค่กิ่งเดียว แต่ถ้าลูกๆผมมาดูต่อผมก็ขอโทษผมไม่รู้จะสั่งมันยังไงแต่ถึงเวลานั้นผมเชื่อผมอยู่อีกสัก 2-3 ปีเพราะว่าท่านก็รวยเหลือเฟือแล้วครับ อีก 2-3 ปีก็รวยเหลือเฟือแล้วครับ อีกแค่สิ้นปีนี้ก็มี 50,000 คนที่ได้ทุกวันนี้มีประมาณเดือนนึงวันหนึ่งประมาณ 2-3 หมื่น 2-3 หมื่นเดือนนึงก็ 3-4 แสนผมไม่รู้แล้วประมาณนี้ นี่แค่ 4,000 คน 5,000 คนนะครับถ้ามีอีก 10 เท่าแสดงว่าเขาจะได้วันเท่าไหร่ครับ วันละประมาณ 2-3 แสนต่อวัน และเดือนนึงเป็นล้านนี่เรื่องเล็กมาก ขออย่างเดียวให้ท่านเชื่อและเริ่มลงมือทำครับ นะครับทำให้ยากไหมครับ เพราะใครบอกว่ายากก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว แนะนำแค่2คนครับ ไม่ต้องมียอดกลุ่มครับไม่ต้องดูแลยอดกลุ่ม ไม่ต้องดูแลว่าคนไหนต้องขึ้นมาเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้องเลยครับท่านทำแค่2คนแล้วเงินจะลอยขึ้นมาเรื่อยๆลอยขึ้นมาเราโชว์เงินให้เห็นก่อนด้วยถูกไหมครับว่าเห็นเงินแล้วท่านมีสิทธิ์ตัดสินใจเองว่าจะเอาไหมถ้าเอาก็ซื้อครับไม่เอาก็ปล่อยมันไป ครบ7วัน168ชั่วโมงถ้าไม่เอาก็ทิ้งมันไปมันจะกลายเป็นศูนย์แล้วคิดใหม่ ให้คำนวณโบนัสเป็น ทุกวินาทีภาษาอังกฤษเรียกว่า real time นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่สิ่งที่อยากให้ทุกท่านไปมองของเก่านะครับให้เป็นของใหม่จริงๆผมเองก็ไม่รู้หรอกว่าที่คิดเอาไว้ทั้งหมดเนี่ยมันจะสำเร็จจริงไหม เพราะมันอะไรฮะก็ไม่เคยลองไง30 กว่าปีทำมาแบบที่เคยทำมาตลอดแล้วก็สำเร็จระดับหนึ่งนะครับ แต่ผมแค่มองว่าเอ๊ะทำไมต้องไปทำแบบฝรั่งด้วย ในเมื่อเราก็ทำบ้านเรา ทำไมไม่คิดแบบบ้านเราง่ายๆสบายๆเป็นไทยแท้นะครับขอโทษพี่น้องไทยมุสลิมผมก็ถือเป็นไทยนะฮะ ก็มีความสุขในประเทศของเรา หรือพี่น้องชาวจีนก็มีความสุขในประเทศของเราเพราะฉะนั้นผมว่าเราน่าจะทำแบบของเราออกมาและให้มีความสุขให้ได้